สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลนะครับผมวันนี้ก็มาจัดบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกให้อีก 2 ตัวแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มของผมนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปได้เลยนะเดี๋ยววันนี้มาจัดทีเด็ดเน้นๆให้ไป 2 ตัวก็เป็นคู่นี้เลยครับผมสลิโก้โรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาลาทาวนั่นเองนะครับผมสลิโก้โรเวอร์ฟอร์ม5นัดหลังสุดถือว่าอยู่ในโซนดีอย่างมากนะครับผม5นัดหลังสุดของเขายังไม่แพ้ใครเลยนะผมเก็บชัยชนะได้ถึง 3 นัดและเสมอไปถึง 2 ก็ถือว่ายังอยู่ในโซนดีใช้คำว่าดีมากได้เลยนะส่วนบาลาทาวนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดก็ชนะไป 3 และแพ้ไป 2 ก็ไม่ได้ดูว่าแย่สุดขนาดนั้นนะผมก็อยู่ว่าในกลางๆแอบโซนไปดีนิดนึงนะครับผมประมาณนั้นนะมาดูนัดล่าสุดของทางสลิโก้โรเวอร์นะครับผม5นัดหลังสุดของเขาเก็บชัยชนะได้ถึง 3 นัดนะครับผมและก็เสมอไป 2 ถือว่าอยู่ในดีมากกับการกับบาลาทาวนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะไป 3 แพ้ไป 2 นะแต่ว่านัดแรกเป็นทางที่สลิโก้บุกไปเยือนนะผมก็เฉือนชนะบาลาทาวมาได้2-1นะครับเดี๋ยวมาดูสถิติในบ้านของทางสลิโก้โรเวอร์นะครับผมในบ้านของเขา 7 นัดในบ้านยังไม่แพ้ใครเลยและเก็บชัยชนะได้ถึง 4 นัดและเสมอไป 3 นัดเท่ากับว่าฟอร์มในบ้านของเขาดูโหดมากนะครับผมมาดูนัดล่าสุดของบาลาทาวบ้านนั้นผมฟอร์มไปเยือนของเขา 5 นัดหลังสุดก็ชนะไปถึง 3 เสมอ 1 แพ้ 1 แต่นัดล่าสุดเขาแพ้มาถึง 5-1แล้วผมถือว่าฟอร์มไปเยือนนัดล่าสุดยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะมีการแบบ rotation หรือเปล่าอาจจะไม่ได้จัดเต็มหรือเปล่าแต่ถ้าพูดถึงแล้วนะครับผมก็แพ้ถึง 5-1 ก็ดูหนักนะครับผมอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร feel แบบเสียความมั่นใจของนักเตะอะไรประมาณนี้นะครับผม ถ้ามองจากคู่นี้นะครับผมก็ต้องมองว่าซิลิโก้แอบได้เปรียบเรื่องทั้งความเป็นเจ้าบ้านนะครับผมทั้งลูกได้เสียที่ดูดีกว่าตอนนี้นำอยู่1ลูกมีตุนอยู่แล้ว1ลูกนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องความกดดันนะผมความผ่อนคลายก็ต้องมองว่าซิลิโก้ได้ผ่อนคลายมากกว่าแต่ทางบาลาทาวผมต้องมีแรงกดดันเพื่อจะชนะให้ได้นะครับผม feel นี้มาแน่นอนนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่ากดดันตัวเองมากๆแล้วจะโดนสวนเคาน์เตอร์ในรูปแบบของสลิโก้โรเวอร์นะครับผมบุกไปแบบว่าสวนเคาน์เตอร์และได้ประตูเงี้ยมีแน่นอน2ลูกผมว่าไม่น่ายากสำหรับสลิโก้โรเวอร์นะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าสลิโก้โรเวอร์ทำได้จิ้มไปที่สลิโก้โรเวอร์ได้เลยนะครับผมและเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับผมที่ผมจะจัดให้นะครับผมก็เป็นคู่มูล่านะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสฟินทอนนะครับผมก็เตะเวลาตี 1เหมือนกันสำหรับคู่นี้นะครับผมเรามาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของมูล่านะครับผมมูล่าฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะไป2เสมอ1แพ้ไป2นะครับผมก็ถือว่ายังใช้คำว่ากลางๆไว้ได้ดีกว่านะครับผมแต่ทางสฟินทอนจอร์นะครับผมก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ5นัดหลังสุดยังเก็บชัยชนะไม่ได้เลยแม้แต่นัดเดียวในนัดแรกนะครับผมเป็นมูล่าบุกไปเยือนนะครับผมก็ชนะแบบเฉือนๆได้2-1นะครับเรามาดูฟอร์มของมูล่านะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดในบ้านของเขาก็เก็บชัยชนะได้ถึง3นัดเสมอ1แพ้1แต่นัดล่าสุดก็ไปบอลกระชับมิตรนะผมก็เสมอไว้ได้1-1นะก็ถือว่ายังอยู่ในโซนดีถึงดีมากเลยนะสำหรับทางมูล่านะครับและฟอร์มนัดล่าสุดของสฟินจอนนะผมที่บุกไปเยือนในบอลกระชับมิตรแพ้มาถึง6-1นะครับผมอาจจะทำให้นักเตะเสียความมั่นใจอย่างมากนะใช้คำว่าอย่างมากเลยเพราะว่าโดนถล่มยับเลยนะครับผม ถ้ามองจากคู่นี้นะครับต้องยอมรับในจุดหนึ่งว่ามูล่าได้เปรียบแทบทุกทางเลยครับผมทั้งชื่อชั้นนักเตะนะครับผมหรือชื่อชั้นลีกไหนจะ rotation ทีมแล้วก็แฟนบอลนะครับผมก็ต้องยอมรับว่า ทางมูล่าแอบดูเหนือกว่าแต่สฟินทอนนะครับผมก็ ถามว่ามาบุกแล้ว มีโอกาสไหมก็ยังมีนะผมเพราะนัดล่าสุดเขาแพ้ 6-1 ก็จริงแต่อาจจะมีส่งผลของสองอย่างคือบั่นทอนนักเตะกับทำให้นักเตะฮึดสู้จะมีในรูปแบบนี้นะครับผมก็เลยมองว่าโอกาสที่ว่าสฟินทอนนะครับผมจะบุกมาเยือนและมีประตูมีแน่นอนนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าสฟินทอนเจอทีมใหญ่มักจะสู้ไม่ได้ทีมที่แข็งแกร่งกว่าอย่างชัดเจนเนี่ยสฟินทอนสู้ไม่ได้แต่เขามักมีประตูเสมอนะครับผมแต่ให้พูดอย่างนี้แล้วผมมองว่าสฟินทอนไม่ชนะหรอกครับผมแต่มีประตูด้วยนั่นนี่ผมเลยมองว่าสกอร์สูงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับผมและแฮนดิแคปสูงมาเปิด2ลูกครึ่งครบ3นะครับผมมีโอกาสได้อย่างมากนะครับนั่นนี้เขาเลยมองว่าสกอร์สูงไว้ดีกว่านะครับผมสกอร์ 2-1 มีแน่ๆนะผมรอลุ้นแบบ 2-2 หรือ 3-1 ไปนะครับผมรอกินเต็มนะนัดนี้ขอจิ้มไปที่สกอร์สูงไว้แล้วกันนะครับผม วันนี้ก็จับไปเน้นๆเลยนะครับผม2ตัววันนี้เน้นๆนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมใครอยากเข้ากลุ่มกับผมเข้ากลุ่ม VIP หรือมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมนะผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ